เป็นในหนึ่งครั้งครับที่อัปเดต Roblox เนี่ยทำให้หลายคนครับกังวลนะครับแล้วก็กลัวนะคุณผู้ชม ถามว่ากลัวอะไร กลัวปุ่มหนึ่งครับที่ปรากฏขึ้นมานะครับในหน้าของ Roblox ซึ่งอัปเดตนี้ครับจะปรากฏนะครับกับบางคนนะครับทางด้านของตัวมือถือน่าจะเห็นก่อน กับปุ่มที่มีชื่อว่า Initiate Account Deletion ซึ่งคำนี้ครับทำให้หลายคนเนี่ยกลัวนะคุณผู้ชม ซึ่งปุ่มนี้ครับความจริงแล้วครับมันคือปุ่มลบ Account ทิ้งนะครับของ Roblox คำถามคือปุ่มนี้มีทำไม มีเพื่ออะไร และกดแล้วเนี่ย มันจะหายไหมรหัส คลิปนี้นะครับมีคำตอบนะคุณผู้ชมนะ แต่ว่าก่อนที่เข้าคลิปครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BadForm นะคุณผู้ชมนะเพื่อติดตามนะครับข่าวสาร Roblox นะครับก่อนใครนะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามช่องผมใน TikTok รวมถึงช่องอนิเมะนะครับใน บี บี นะคุณผู้ชมนะ ซึ่งอันนี้ครับเป็นเรื่องนึงที่โอ้โหต้องใช้ว่าหลายคนเนี่ยออกความเห็นครับแย้งเยอะมากแล้วก็กลัวเยอะมาก กลัวอะไร คือปุ่มนี้ต้องใช้ว่ามันเป็นปุ่มที่ คือมันก็ชัดเจนนะว่า Account ลบทิ้งนะครับเพียงแค่ปุ่มเดียวคุณผู้ชม ซึ่งหลายคนที่เห็นปุ่มนี้ครับถามครับว่า มันจำเป็นด้วยหรือที่มันต้องมี คือเนี่ยผมไม่ทราบว่าไอ้ปุ่มนี้มันปรากฏเพราะเหตุผลอะไรนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะว่าตอนช่วงของลิพูครับที่ มีการประกาศนะว่าไม่เชิงประกาศนะครับเป็นข่าวลือนะว่าลิพูเนี่ยทำการขอนะครับให้ตัวเองเนี่ยโดนแบนนะคุณผู้ชมซึ่งปุ่มนี้แหละผมเชื่อว่าน่าจะมาจากเหตุการณ์ที่ลิพูเนี่ยแกขอสั่งแบนตัวเองนะครับคุณผู้ชมเลยมีปุ่มนี้ขึ้นมา แต่ว่าปุ่มนี้ครับหลายคนเห็นเนี่ยกลับกังวลใจครับเพราะ Roblox ครับ แฮกเกอร์เยอะ ใช่แฮกเกอร์เยอะมากคนยิงรหัสคนขโมยของคนยึด account ทิ้งไปเนี่ยมีเยอะมากและปุ่มนี้เนี่ย มันเป็นปุ่มที่อันตรายมากนะครับเพราะคุณเนี่ยสามารถกดได้เพื่อลบ account ทิ้งซึ่งแฮกเกอร์เนี่ยประสงค์นะครับจะลบเนี่ยเขาลบได้นะคุณผู้ชมด้วยปุ่มนี้ปุ่มเดียวเออหลายคนในกลัวครับว่ามันจะเป็นถึงขั้นนั้นหรือเปล่าที่แฮกเกอร์เนี่ยสามารถมาลบ account ได้ ซึ่งต่อมาครับก็มีคนนะครับไปลองกดดูนะคุณผู้ชมปรากฏว่าปุ่มนี้ครับไม่ได้ทำการลบ account ทิ้งครับเพียงแต่โยนคุณครับไปที่หน้าของตัว Roblox Support เพื่ออธิบายครับเรื่องของการสั่งลบ Account ทิ้งนะคุณผู้ชม คือมันก็เหมือนเป็นมุกฮาๆครับของ Roblox จริงๆก็มีเหตุผลนะว่าเออปุ่มเนี้ยกดปุ๊บยังไม่ลบทิ้งนะต้องไปอ่านข้อมูลก่อนถึงจะลบได้แต่คำถามคือทำไมถึงต้องทำเป็นปุ่มแบบนี้ คือถ้าเราพูดถึงในมุมของตัวหน้าต่างต่างๆนะคุณผู้ชมไอ้ข้อความเพิ่มเติมอะครับ ส่วนใหญ่นะครับมันอยู่ที่ข้อความเพิ่มเติมที่ข้างล่างครับเป็นสีฟ้าหรือไม่ก็ปุ่มอื่นที่ไม่ใช่ปุ่มตัวหลักแต่ Roblox ครับแกย้ายปุ่มตัวหลักครับไว้ตรงนี้กดไปปุ๊บส่งไปที่หน้า support อันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆว่า logic Roblox เนี่ยเป็นยังไงนะคุณผู้ชมถึงทำแบบนี้ เออ แต่คำถามคือมันโอเคไหมปลอดภัยไหมปุ่มนี้ ปลอดภัยนะครับ เพราะมันไม่ใช่ว่าลบทิ้งได้เลยนะ เพียงแต่ว่าคุณเนี่ยต้องทำการขอนะครับทาง support ก่อน ก็เหมือนกรณีของลิพูครับที่หลายคนอ้างว่าเจ้าตัวเนี่ยไปขอทาง support นะครับในการสั่งลบรหัส ซึ่งปุ่มเนี้ยพูดได้เต็มปากว่าไร้ประโยชน์ไม่จำเป็น <laughs> มันมีแค่ตั้งโชว์ แต่หลายคนที่เห็นปุ่มในช่วงแรกนะครับ เอาจริงนะ กลัวเยอะมาก ถึงขั้นทำดราม่าถึงขั้นบ่นถึงขั้นอะไรต่างๆ จนกระทั่งมีการเฉลยนะครับทำให้หลายคนเนี่ยใจเย็นลงนะคุณผู้ชมกับปุ่มนี้ เออ จริงๆเรื่องนี้ผมพูดตรงๆว่าไอ้ดราม่าเนี่ย Twitter นะครับมาแรงมากหลายคนเนี่ยโอ้โห ตกใจแบบบ้านแตกสลายขาด เฮ้ยปุ่มนี้ลบทิ้ง อันตรายหรือเปล่ากดไปยังไงสุดท้ายกดไปหน้าเว็บ จริงๆผมขำตรงที่ว่าคนไทยอ่ะเจอเรื่องนี้ก่อนนะว่าเออมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ว่าลบทิ้งนะ มันเป็นเพียงแค่ไปหน้า support เฉยๆแต่ Twitter ฝรั่งเนี่ยโอ้โห กังวลเยอะมาก อันนี้ก็อยากเตือนหลายคนนะว่าเวลาเห็นอะไรต่างๆครับใจเย็นๆนะคุณผู้ชมดราม่าต่างๆที่ปรากฏขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเห็นข่าวปุ๊บหูเบาเฮ้ยไอ้นี่ปุ่มนี้ลบทิ้งเลยเหรอ เพราะตอนนี้ผมก็เชื่อนะว่าไอ้ปุ่มเนี้ยกดไปปุ๊บลบทิ้งทันทีจนกระทั่งมีหลายคนครับไปอธิบายว่าเอ้ยไม่ใช่นะพี่ มันกดไปหน้าต่างใหม่เฉยอืม เออแต่ใครที่จะลบไปเขาทิ้งก็ทำตามได้นะครับในที่หน้าของนัก support มันจะมีคนลบทิ้งไหมมันก็มีอะครับสำหรับคนที่ต้องใช้ว่าเลิกเล่น Roblox แล้วก็กลัวว่ารหัสตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นตัวที่โดนแฮ็กได้อย่างเงี้ยอันเนี้ยมีประโยชน์นะครับแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยหลายคนไม่ใช้กันคุณผู้ชมใช้กันน้อยมากนะครับกับเรื่องของลบไปเขาทิ้ง คือที่หน้าเว็บอื่นมันก็มีนะครับแต่ใน Roblox เนี่ยมันไม่ค่อยปรากฏไงมันเพิ่งมาไงหลายคนเลยกลัวนะครับ จริงๆไอ้เขาเกมอะครับมันไม่มีปุ่มนี้นะครับมีเพียงแต่ว่าเขาอื่นอะเป็นพวกเว็บไซต์ต่างๆ Google อย่างเงี้ยมันจะมีอยู่ แต่กับใน Roblox เนี่ยไม่เคยมีไงทำให้หลายคนดราม่ากันได้นะคุณผู้ชมนะเรื่องนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้เพียงนี้ครับสวัสดีครับผม